ผมมาวันนี้ผมอยากขอความยุติธรรมจากท่านสส ที่ลงสมัครเขต2สงขลา ว่าช่วยรับเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยที่ชาวบ้านเขาหาว่าผมอมตังอ่ะ
แล้วท่านเขาบอกไปว่าเนี่ยมาช่วยหาเสียงอะไรประมาณนี้
ก็
ใช่เขาบอกว่าจะให้
สำหรับ ผมนะผมไม่รู้ตรงนั้นแต่ว่าผมมาเนี่ยผมมาด้วยใจ
มาประมาณกี่คนอ่ะพูดให้ฟังหน่อยที่บอกว่าจะให้เงินอะไรกันนี่คือหมายความว่ายังไง
คือเขาให้หารายชื่อ แล้วก็เขาจะให้ค่า หัวละพันแต่เขา นาย
คนนี้
เป็นหัวหน้าพรรค เขาเท่เขาเอารายชื่อเราไปหมดแล้วคนหนึ่ง300คนหามาคนหนึ่งหาได้200กว่าคน
ทั้งหมด14,000
ทั้งหมดเหมือนที่ว่าเหมือนว่า
14,000 คน
14,000 กว่าคนพวกเราเนี่ยรวบรวมรายชื่อมาเพื่อที่จะมาให้กับผู้สมัครท่านนี้
ใช่
เอามาให้ทำอะไร
คนละพันเขาจะให้ค่าลงเสียงคนละพัน
เดี๋ยวก่อน
แต่เขาจ่ายไปให้คนอื่นหมดแล้วนะแต่เรายังไม่ได้
แสดงว่าหมื่นกว่ารายชื่อที่มาเนี่ยเขาเอาเงินให้ 1,000 บาท
ใช่แต่ยังไม่ได้
ให้คนที่เอารายชื่อมาเนี่ยกาให้เขา
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอย่างนั้น
ใช่
บางส่วนได้เงินไปแล้ว
ใช่
1,000 บาท
ใช่
แต่พวกเราไม่ได้
ยังไม่ได้เขากลับมาเถอะบอกว่าเขาขอเท แล้วก็ให้เราลงคะแนนให้เขาก่อนพรุ่งนี้แล้วถึงเขาถึงจะจ่ายตังค์ให้เรา แล้วถึงเรามาด้วยใจนี้เราลงด้วยเราให้รายชื่อเขาไปตั้งนานแล้วแต่นี้เราจะให้เรามาลงรายชื่อให้เขาพรุ่งนี้อีก
อย่างของเราเนี่ยได้มากี่รายชื่อที่เราไปหามา
300 กว่า304 คน
ครับก็คูณ 1,000 ไป
ใช่ คนละ 1,000 แต่คนที่ว่าให้รายชื่อมาเขาคิดว่าเรา เอาตังค์จากเขาเอาตังค์จากพรรคมาแล้วแต่ไม่ให้ เขา
อะไรนี้มันก็เหมือนกับเป็นการซื้อเสียงอะไรยังไง
ใช่ใช่พรรคนี้ซื้อเสียงค่ะ
อันนี้ยืนยันว่า
ซื้อเสียงค่ะซื้อเสียงค่ะ
ไม่ได้ไปกล่าวหา
ซื้อเสียงค่ะซื้อเสียงค่ะ
ฝากถึงกกต.จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
ยังค่ะยัง เขาจ่ายตังค์ให้คนอื่นไปหมดแล้ว แต่พวกเราที่มายืนอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ตังค์สักบาท
ประมาณกี่คนที่เราบอกว่ายังไม่ได้เงินกันเนี่ย
คือเยอะค่ะ
เป็นร้อยก็เป็นร้อยก็เป็น
คนหนึ่งหาได้300 คน อีกคนหนึ่งหาได้1,000 กว่าคน อีกคนหนึ่งหาได้ว่า200 กว่าคนแต่เบี้ยไม่ได้สักบาทหนึ่งที
ตอนหารายชื่อมาเอาจริงๆอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นการซื้อเสียงเนี่ย
ใช่
พวกเราหาเช้ากินค่ำนะครับท่านสส
กันแบบนี้มันจะเข้าข่ายความผิดอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
ก็มันผิดอยู่แล้ว ทั้ง
โดนอยู่แล้ว
แต่ว่าคนอื่นเขาได้ไปหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่พรรคนี้ซื้อเสียง
เราไปกินข้าวฟรีเราไป
ล่ารายชื่อที่เราพูดถึงเนี่ยล่ารายชื่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
คือเนี่ยเป็นเดือนแล้วค่ะ2 เดือนกว่าแล้ว
ตกลงเงื่อนไขกันยังไงว่าจะให้1,000เนี่ยตอนนั้นเขาเงื่อนไขมียังไง
ฮะ
คือตอนแรกเขาบอกว่าให้หารายชื่อมาก่อน แล้วพอเราหารายชื่อมาเสร็จเขาเพราะว่าเขาหาเบอร์อะไรได้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้คนละพัน
ใครคนมาสั่งพี่ใครคนมาสั่งพี่
เอารายชื่อมาให้เอารายชื่อมาให้ปุ๊บจ่ายเงินเลยหรือว่ายังไง
ยังค่ะยังไม่จ่ายเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้เบอร์เขาบอกว่าเขาจะจ่ายก่อนขึ้นหมาหอน
ก็คืนนี้เลยดิ
ใช่ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเทแล้ว
เขาบอกก็หมายว่าผู้สมัครท่านนี้
ไอหัวหน้าพรรคบอกว่าเทแล้ว
แล้วเรามองว่ายังไงถ้าเขาบอกว่าเทแล้วเนี่ย
บอกว่าเราไม่ได้อะไรเลยเราไม่ได้อะไรเลยเราเหนื่อย